สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปสำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะ เป็นการดูภาพรวมนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดี๋ยวครูจะมาสับไพ่แล้วก็เลือกไพ่กันเหมือนเดิมเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะย้ำกันอยู่เสมอค่ะว่าคลิปนี้เป็นการทำนายแบบวงกว้าง ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งให้ดูเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เป็นตัวอย่างชีวิตนะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดนั่นคือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ มาเลือกไพ่กันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง นะคะ มา สิบสอง ใบเรียบร้อย ดูซิจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อันนี้จะเป็นไพ่ชุด Run for Life นะคะ เป็นอีกชุดหนึ่งของคนไทยนะ ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะและสุดท้ายนะคะ คือตำแหน่งวินาศนะคะ เริ่มกันตั้งแต่ตำแหน่งตัวตนก่อนเลยนะคะ ในเดือนนี้ค่ะนะคะ คนวันอังคารเองนะคะ ค่อนข้างที่จะ มีในเรื่องของการที่จะต้องช่วยเหลือคนอื่นเยอะนะคะ คือเราเดิน เราเดิน เราทำอะไร เราเป็นแบบไหน ก็คือมีคนพร้อมที่จะทำตามเรา ข้อดีก็คือเรามีความเป็นผู้นำนี่แหละในเดือนนี้ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะ มันเกิดจากการที่ว่าบางครั้งเราอาจจะไม่มีในเรื่องของเวลาส่วนตัวเท่าไหร่นะ คือทุกอย่างนะคะ หรือว่าในเดือนนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย กลับกลายเป็นว่าจะมีในเรื่องของคนที่เข้ามาพูดคุยกับเราอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตำแหน่งกรรมะงานหลัก มันก็เป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่าขึ้นมาในเรื่องของของกรรมะเนี่ยถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้ค่ะ ในเรื่องของภาระหน้าที่งานต่างๆ ชิลๆสบายๆ แล้วก็เวลามีในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆ เฉพาะหน้านะสำหรับคนที่ทำงานบริษัทเนี่ยขึ้นมาคุณสามารถที่จะแก้ไขได้ ให้มันราบรื่นให้มันประสบความสำเร็จ แต่ด้วยความที่ว่าเวลาทำอะไรก็แล้วแต่คุณมีคุณมีความเป็นผู้นำอย่างเช่น ถ้าเกิดคนทำงานอาจจะมีเป็นในเรื่องของลักษณะของการที่ต้องดูแลลูกน้อง ส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็ต้องคอยที่เหมือนกับว่า support ช่วยเหลือนะคะ คนอื่นอยู่เรื่อยๆ แต่มันไม่ได้หนักเหนื่อยนะ คุณไม่ได้มีความรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนล้านะใจยังสู้อยู่ยังมีความรู้สึกว่ายังไหวอยู่เพราะว่าอะไรคะในเดือนนี้คือพลังใจมันมาเต็มมันเหมือนกับคุณมองเห็นเป้าหมายละแล้วก็มีความรู้สึกว่า ตัวคุณเองเนี่ยนะคะมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังเลือกอยู่อีกอย่างสำคัญที่สุดเห็นไหมไพ่ใบนี้ขึ้นมานะเป็นเลขเก้าสิบนะหมายหมายถึงอะไรหมายถึงว่าตัวคุณเองเนี่ยมีในเรื่องของความคิดนะคะหรือว่าไอเดียสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะคุณเลยแบบไม่กลัวหรอกใครจะทำตามอะไรแบบไหนยังไงสุดท้ายแล้วฉันก็ยังเดินในทางของฉันนะคะแล้วก็เดินได้อย่างมั่นใจเหมือนเดิมนะแต่ว่าถ้าเกิดคนไหนที่ทำงานโดยการที่อาจจะมีคนมาลอกเลียนแบบหรือคนทำตามเราอันนี้ก็ต้องทำใจนะเพราะว่าในเดือนนี้ความสามารถของคุณเองค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะส่วนในเรื่องของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ปลื้มมากเมตตามากนะแทบจะโอบอุ้มคุณเลยนะคะถ้าเกิดคุณขอความช่วยเหลืออะไรจากเขาซึ่งบางทีไม่ต้องขอด้วยซ้ำนะพร้อมที่จะช่วยเหลือ support ดูแลคุณอย่างดีนะคะเหมือนญาติมิตรเลยนะคะอะไรที่พอที่จะช่วยเหลือคุณได้หรืออาจจะมีการถามไถ่คุณเสมอว่าเอ๊ะเป็นยังไงนะคะแบบนี้แล้วก็เขาก็คือคอยดูแลแล้วก็ค่อนข้างที่จะเชื่อใจคุณนะคะ รวมถึงนะคะในเรื่องของการที่ว่าตัวคุณเองเนี่ย จะมีในเรื่องของการเดินทางบ่อยในเดือนนี้นะคะการเดินทางไกลๆเนี่ยจะส่งผลดีถ้าเกิดมีในเรื่องของการติดต่อการเจรจาหรือว่าเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ดีทั้งหมดนะคะส่วนเพิ่มเติมในเรื่องของการเงินบ้างดีกว่า การเงินเป็นยังไงนะคะตำแหน่งกดุมภะเนี่ยพูดถึงในเรื่องของการเงินนะขึ้นมาว่าในเดือนนี้อาจจะมีในเรื่องของเงินที่มันหมุนพอได้แหละแต่ว่าขึ้นมาเป็นแบบนี้แปลว่าอะไรคะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินก้อนเงินพิเศษแต่ว่าเงินนั้นน่ะไม่ได้เป็นเงินที่มาจากโชคลาภนะจะมาจากไหนจะมาจากความสามารถของตัวเองนะจะมาจากสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งที่คุณวางแผนไว้นะคะมันเลยทำให้ในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางเนี่ยยิ่งเดินทางยิ่งรวยเอาอย่างนี้ดีกว่าส่วนอยู่กับที่ไหมไม่ค่อยได้อยู่กับที่เท่าไหร่นะคือมันจะมีตรงที่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าอยู่กับที่หรืออยู่กับบ้านเนี่ยคุณก็จะนอนนิ่งไม่อยากคุยกับใครแต่พอออกไปข้างนอกเนี่ยมันเหมือนกับคุณชาร์จแบตเต็มร้อยตลอดเวลาแต่พอกลับมาบ้านเหมือนแบตหมดค่ะนั่งอยู่กับที่อื่นๆมึนๆแทบจะไม่หมดอ่าแทบจะไม่มีแรงไม่ใช่แทบแทบจะไม่หมดแรงนะแทบจะไม่มีแรงทำอะไรเลยอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ทีนี้บางคนน่ะทำงานอยู่กับที่ไม่ได้ออกเดินทางไปไหนจะต้องทำยังไงคะหนึ่งไปหากิจกรรมอะไรทำใหม่ๆนะคะหรือว่าหาในเรื่องของกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่มีความรู้สึกว่าเรามีความสุขไปกับไปกับสิ่งนั้นอย่าจมอยู่กับที่ถ้าเกิดคุณยิ่งจมอยู่กับที่คุณยิ่งอยู่ที่เดิมเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่าความคิดมันวนเวียนมันไม่ได้พัฒนาคือใจเราอยากจะทำนั่นทำนี่แต่สุดท้ายแล้วมันยังอยู่ที่เดิม บางทีการที่เราอยากจะหาไอเดียอะไรใหม่ๆอาจจะไม่สามารถที่จะหาได้จากที่เดิมๆก็ลองไปเปิดโอกาสให้กับตัวเองดูนะคะแต่พอขึ้นมาในเรื่องของเพื่อนเนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยได้ยุ่งวุ่นวายอะไรกับเพื่อนเท่าไหร่คือโฟกัสแต่เป้าหมายแล้วก็ชีวิตของตัวเองนะคะส่วนการเงินเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าการเงินดีมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคจากความสามารถของตัวเอง ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าแล้วเงินจะหมดไปกับอะไรนะคะเงินจะหมดไปกับภาระนี่แหละอาจจะมีหนี้สินเก่าๆที่เป็นแบบโอ้โหก้อนนึงเท่าภูเขาอะนะคะสุดท้ายจะผ่านไปได้ไหมผ่านไปได้สบายๆหรือว่าบางคนนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่อยากจะซื้อบ้านซื้อรถในช่วงนี้ถามว่าดีไหมอย่าพึ่งจ้ะนะคะเพราะว่าขึ้นมาว่าภาระเก่าอะไรเก่าๆเนี่ยมันยังคง ทำให้คุณเหนื่อยอยู่ฉะนั้นอย่าพึ่งหานะคะในเรื่องของทรัพย์สินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเงินก้อนที่คุณจะต้องจ่ายไปอันนี้ต้องเบรกก่อนต้องคิดดีๆนะคะส่วนต่อมาค่ะในเรื่องของตำแหน่งพันธุค่ะที่อยู่อาศัย ขึ้นมานะคะแผนที่เป็นแบบนี้คิดในเรื่องของการต่อเติมในการทำบ้านในการทำอะไรใหม่ๆแน่นอนนะแล้วก็รวมถึงนะคะสิ่งที่ไพ่เกิดขึ้นสะท้อนมาเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยอ่ะคุณจะต้องปลูกต้นไม้หรือว่ามีการทำอะไรที่เกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวกับธรรมชาติแน่นอนถ้าเกิดใครที่มีความคิดที่อยากจะปลูกต้นไม้ทำอะไรเสริมคุณทำได้เลยจะเป็นจุดนะคะกระตุ้นในเรื่องของพลังนะคะเสริมในเรื่องของการที่จะทำให้ชีวิตคุณราบรื่นแล้วก็ดีขึ้นพันธุเนี่ยมันจะหมายถึงอะไรหมายถึงเจ้าที่หมายถึงสถานที่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆที่อยู่ตรงนั้นถ้าเกิดมีการกราบไหว้มีการทำให้ท่านหรือว่าจะหาไม้มงคลเข้ามาเสริมอันนี้ก็คือส่งผลดีเช่นเดียวกันทำไปได้เลยค่ะนะคะแล้วก็ในเรื่องของญาติพี่น้องค่ะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะคะไปหาญาติพี่น้องเช่นเดียวกันแต่ว่ามันจะเป็นการเจอแบบระยะสั้นๆอ่าอาจจะเป็นสักวันสองวันหรือบางทีอาจจะเช้าเย็นกลับเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าเดินทางไกลนี่แหละ มันขึ้นมามากกว่านะคะส่วนต่อมาค่ะตำแหน่งปุตตะนะคราวนี้นะคะจะมีในเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นบ้างแล้วอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดอยากจะทำใหม่เป็นการริเริ่มเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะเลือดออกเท้าแปลว่าอะไรคะอย่าเพิ่งทำค่ะเพราะมีโอกาสที่จะเจ็บตัวฟรีๆรวมถึงในเรื่องของการที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นด้วยตำแหน่งปุตตะเนี่ยจะเป็นลักษณะของบริวารนะคะคนที่อายุน้อยมากกว่าหรือว่าคนที่เป็นบริวารนะคะลำดับลำดับรองอ่ารองลงมาจากเราเนี่ยนะคะจะตีเป็นตำแหน่งนี้ทั้งหมดนะก็ขึ้นมาก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะบางทีการช่วยเหลือคนอื่นดีไหมดีแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดช่วยมากไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียมากับคุณทำให้คุณเป็นยังไงคะพร้อมที่จะเดินไปต่อนี่แหละแต่มันก็จะเหนื่อยนิดนึงแต่ไพ่มันขึ้นมาตั้งแต่ต้นว่าจะมีคนทำตามเลียนแบบหรือว่ามองคุณเป็นผู้นำนะคุณก็ช่วยเขาได้จริงแต่ว่าขอให้ช่วยได้แบบพอดีพอดีแล้วกันเพราะว่าคุณจะเป็นประเภทพวกถ้าเกิดอยากจะช่วยใครก็คือช่วยเต็มร้อยแต่ว่ามันกลายเป็นว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะทำจริงๆเนี่ยบางครั้งคุณอาจจะเจ็บเจ็บตัวเองอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ไพ่เตือนนะคะ ส่วนตำแหน่งอริกับวินาศนะขึ้นมานะคะต้องระวังในช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของครอบครัวค่ะนะคะญาติผู้ใหญ่มีเกณฑ์ในเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของอริของคุณเนี่ยจะมีคนเข้ามาส่องมีคนมาเข้ามามองคุณอยู่ไหมมีค่ะนะคะเป็นผู้หญิงตามหน้าไพ่เลยนะอ่านี่ผมดำยาวประมาณลักษณะนี้เลยตามส่องตามมองคุณอยู่ตลอดเวลาแต่เขาได้แค่ส่องเขาได้แค่มองคุณนะคะอาจจะมีในเรื่องของความอิจฉาริษยามันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์อะนะคะเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมความรู้สึกของคนอื่นได้หรอกเพราะว่าบางคนเขามองเราจากความเป็นจริงแต่บางคนเขามองเราจากอคตินะคะก็ปล่อยไปละกันไม่ได้ส่งผลอะไรนะคะส่วนตำแหน่งปัตตานีค่ะทำไมขึ้นมาโดดเดี่ยวจังเลยอะ ขึ้นมาเหมือนต่างคนต่างอยู่นะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเออเงียบเฉยไปไม่ค่อยเป็นในเรื่องของการติดต่อหรือว่าการพูดคุยกันเท่าไหร่ต่างคนต่างอยู่ค่ะนะคะ คุณจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากกว่าที่จะอยู่กับคู่ของคุณด้วยซ้ำนะคะ แต่ความสัมพันธ์เป็นยังไงไม่ได้มีอะไรนะ ความสัมพันธ์ยังคงไปในทิศทางที่ดี แต่เหมือนกับว่าต่างคนต่างอาจจะมีเป้าหมายนะคะ หรือว่ามีในเรื่องของการที่เราจะต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่างนะ แตกต่างกันไปเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนสุขภาพนะ ตำแหน่งมรณะจะหมายถึงในเรื่องของสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุนะคะ ช่วงนี้หนีไม่พ้นในเรื่องของความคิดมากค่ะ คิดมากวิตกกังวลไอ้นั่นจะเป็นแบบไหนไอ้นี่จะออกมายังไง เป็นแบบนี้ค่ะ คิดนั่นคิดนี่รวมถึงในเรื่องของการคิดค่ะ ที่แบบอยากจะทำอย่างอื่นเพิ่มเติม แต่ว่าคิดเยอะเกินไปแล้วมันสับสนน่ะ มันเลยส่งผลทำให้ตัวคุณเองเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับหรือว่านอนดึกนะ ก็ต้องพยายามที่จะเสริมในเรื่องของสุขภาพตัวเองตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับการทำบุญเสริมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขึ้นมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุณค่ะ แต่ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเหลือเกินหลายองค์ ถ้าเกิดมีการกราบไหว้เนี่ยก็ต้องเป็นการไหว้รวมนะคะ อย่างเช่นบางคนอาจจะมีการในเรื่องของการ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ อาจจะมีในเรื่องของการบูชาเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้นะคะ แต่ว่าขึ้นมาเนี่ยนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเกิดคุณมีความคิดที่อยากจะกราบไหว้เพิ่มเติมเนี่ยขึ้นมาลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าของที่คุณจะไปบูชามาเนี่ยจะเป็นลักษณะสีทองก็ตามนี้เลยนะ จะมาส่งเสริมดวงส่งเสริมกำลังนะคะ ส่วนการทำบุญเพิ่มเติมไหนขอขยายให้หน่อยสิ การทำบุญเพิ่มเติมนะคะอ่ามีในเรื่องของเกณฑ์การทำบุญแต่ว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับตัวเองอ่ะแปลว่าอะไร สวดมนต์นั่งสมาธิค่ะ ช่วงนี้จิตฟุ้งนะคะ จิตไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ เพราะว่าอะไร ตำแหน่งสุขภาพก็บอกแล้วว่าคุณคิดมากอ่ะนะคะ เวลาทำอะไรก็ต้องแบบพยายามที่จะใช้สมาธิหรือใช้จิตที่นิ่ง ไม่ต้องไปนั่งจดจ่อก็ได้ ขอแค่ใช้เวลาประมาณสักห้านาทีสิบนาทีนะ นั่งฟังลมหายใจตัวเอง นั่งคิดนั่งไต่ตองเรื่อยๆนะคะ ชีวิตมันก็เหมือนกับการก้าวบันไดนี่แหละ ไม่มีใครแบบไปก้าวทิ้งสิบก้าวแล้วสำเร็จเลย ทุกคนก็ค่อยๆก้าวไปทั้งนั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยอย่าใจร้อนเวลาทำอะไรนะคะ ส่วนตำแหน่งที่โดดเด่นอ้าวตำแหน่งลาภะโดดเด่นนะคะ ขึ้นมานะ มีไพ่ มีไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ มีน้องหมาเกิดขึ้นมาด้วย แปลว่าอะไรคะ สัตว์เลี้ยงค่ะนะคะ จะนำโชคนำ นำโชคนำชัยมาให้กับคุณ ถ้าเกิดคุณจำได้วันว่าเอ่ออายุสัตว์เลี้ยงเท่าไหร่ เขาเกิดวันไหนอะลองดูแล้วกัน เพราะว่าขึ้นมาจะเป็นตำแหน่งที่เข้ามาเสริมดวงของคุณนะคะ ส่วนเลขนำโชคค่ะ มาดูซิ สี่สิบหก สี่สิบห้า สี่สิบสาม โอ้โห นี่ขนาดสับแล้วนะเนี่ย เออ เล่นง่ายดีค่ะนะคะ ตามนี้เลยละกันนะ ก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูแล้วกัน แต่ถ้าเกิดใครฟังคลิปนี้แล้วถูกอกถูกใจ อยากติดตามครูเพิ่มเติมไปตามกันได้นะคะ ที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้านะคะ หรือว่า Pink Angel Code นะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok เพจอันนี้ตามได้เลยนะคะ จบไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ